ในวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 หลังจากที่มีการเลิกประชุมเอเปก 2022 ไปแล้วประมาณสัก 2 วัน กระผมได้นำเรือไปพายในคลองลาดกระบัง คลองลาดกระบังเป็นคลองที่อยู่ในแนวทิศเหนือทิศใต้ โดยเริ่มจาก ปากคลองด้านบนนะครับแยกมาจากคลองประเวศบุรีรมย์ และมาบรรจบกับคลองสำโรง คลองลาดกระบังนั้นเป็นคลองธรรมชาติ และมีการขุดตกแต่งกันบ้างพอสมควรเมื่อครั้งคราวที่มีการสร้างสนามบินนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ผมลอยเรืออยู่ในบริเวณกลางคลองประเวศบุรีรมย์ และผมก็ยกกล้องถ่ายไปทางด้านทิศตะวันออก ไปทางแม่น้ำบางปะกง ถ้าพายไป ตามคลองในทิศทางทางด้านตะวันออกนั้น จะไปบรรจบกับแม่น้ำบางปะกง ที่มีประตูน้ำท่าถั่วปิดกั้นอยู่ที่บริเวณปากคลองประเวศบุรีรมย์ ซึ่งผมได้พายเรือและทำคลิปไปแล้ว ส่วนถ้าเราพายเรือไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็จะไปทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะไปถึงสน.ประเวศเลยเข้าไปนะครับถึงพระโขนงนะครับ แต่ตามภาพนี้นะครับเป็นภาพที่มีประตูน้ำ ปิดกั้นอยู่บริเวณ กลางคลองเลยจากทางด้านของวัด ลาดกระบังไปประมาณสัก200 เมตรนะครับ ซึ่งขอเรียนอีกครั้งนะครับว่าผมกำลังลอยเรืออยู่ในคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ และผมก็ได้ถ่ายภาพไปทางวัดลาดกระบัง ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือฝั่งทิศเหนือของคลองประเวศบุรีรมย์ ซึ่งคลองประเวศบุรีรมย์นั้นเป็นคลองอยู่ในทิศตะวันตกตะวันออกและมีวัดลาดกระบังอยู่ทางด้านทิศเหนือและตรงข้ามกับวัดลาดกระบัง ก็จะเป็นคลองลาดกระบังมุ่งตรงไปทางทิศใต้มุ่งตรงไปยังคลอง สำโรงนะครับ ผมได้พายเรือเข้าไปในคลอง ลาดกระบังโดยเลี้ยวซ้ายไป พอพายเรือไปได้เพียงเล็กน้อยก็มีเรือหางยาววิ่งสวนทางมาหนึ่งลำ ตรงจุดที่เป็นสะพาน รถยนต์นะครับ สะพานรถยนต์นี้ก็เป็นสะพานที่อยู่ฝั่ง ทางด้านทิศใต้ของคลองประเวศบุรีรมย์ ผมก็พายเรือลอดใต้สะพานไป นะครับก็พบบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้น่าจะเป็นตัวแทนของบรรยากาศ ของคลองลาดกระบังได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งน่าจะมีอายุ100 ปีได้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นเราก็พายเรือตรงไปเรื่อยๆสองฝั่งฟากก็จะมีบ้านเรือนประชาชนปลูกอยู่มีเสาไฟฟ้าปักอยู่ริมคลอง มียอสีแดงอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ <coughs> โทษครับ <coughs> จากนั้นนะครับมีต้นตาลจุลีทางขวามือและเราก็ถึงแนวของ ถนนที่มุ่งหน้าไปทางสนามบินสุวรรณภูมิ คือถ้าไปทางซ้ายเนี่ยนะครับก็จะไปทางสนามบินสุวรรณภูมิถ้าไปทางขวาก็จะไป ทางด้านของคลองประเวศบุรีรมย์ และข้ามไปก็จะเป็นถนนสาย <coughs> มอเตอร์เวย์นะครับซึ่งบริเวณนี้จะมีถนน ที่เป็นสะพานยกระดับเข้าไปสู่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจำนวนมากเลยครับหลายสะพาน เราเคยผ่านทางด้านบนใช่ไหมครับวันนี้ผมพาท่านมาชมด้านล่างนะครับดูบรรยากาศด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเรือมาดนะครับที่ขุดจากไม้ต้นเดียว ที่ผมเคยพูดว่าเป็นเรือรบของพระเจ้าตากนะครับจอดอยู่ใต้สะพาน และก็ไปถึงบริเวณสะพานเล็กๆนะครับที่เป็นสะพานท้องถิ่นเป็นสะพานของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยสะพานที่เป็นสะพานมุ่งเข้าสู่สนามบิน ตรงไปนะครับผมก็พายเรือตรงไปทางด้านขวาก็เป็นอาคารตกแต่งก็สวยงามเลยครับมีม้าบินอยู่บนหลังคา ผมถ่ายไว้ 2-3 รูปหันไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นพื้นที่ในความครอบครอง ของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ห้ามผู้ใดบุกรุกมิฉะนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ซึ่งผมก็ถ่ายรูปไปทางด้านหน้านะครับทางด้านทิศใต้นะครับ และผมก็หันกล้องไปทางด้านขวาไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นแนวของถนน ของสะพานที่มุ่งไปทางสนามบินก็หมายความว่า ถ้าไปทางด้านขวาก็จะไปทางสนามบิน และคลองที่แยกไปตรงด้านซ้ายที่ผมถ่ายรูปไปนั้น เขาก็เรียกว่าคลอง ลาดกระบังเช่นเดียวกันนะครับคลองนี้จะมีความยาวประมาณสัก3 กิโลเมตรเกือบ4 กิโลเมตรคือยาวเท่าๆกับความกว้างของสนามบินสุวรรณภูมิ คลองนี้จะไปบรรจบกับ คลองหนองงูเห่าที่อยู่ทางด้านทิศตะวัน ออกของสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมินั้นเป็นพื้นที่ลักษณะสี่เหลี่ยม ยาวประมาณ10 กิโลเมตรกว้างประมาณเกือบ4 กิโลเมตร ทอดตัวอยู่ในทิศเหนือทิศใต้ ความยาวของสนามบินนั้น อยู่ในแนวเหนือใต้ ความกว้างอยู่ในแนวตะวันตกตะวันออกนะครับ และทิศทางของเครื่องบินที่ลงขึ้นลงในปัจจุบันนี้ เครื่องบินจะลงสนามบินในทางทิศใต้ และจะขึ้นทางด้านไปทางด้านทิศเหนือนะครับ ละครับเราก็พายไปตามคลอง ลาดกระบังทางด้านซ้ายก็เป็น เสาไฟฟ้าเสาไฟกินรี ซึ่งเป็นเสาสีทองมีโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น ตำบลราชาเทวะนะครับ ทางด้านขวาก็มีเสากินรี ทรวดทรงลักษณะขนาดเท่าๆกันอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ บริเวณกลางคลองก็มี เสาไฟฟ้าปักอยู่นะครับเป็นเสาเก่านะครับ ซึ่งทางด้านฝั่งตรงข้ามทางด้านทิศตะวันตก โทษครับทางด้านทิศตะวันออกของสนามบินก็มีเสาประเภทนี้อยู่นะครับซึ่งเมื่อครั้งคราววันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ผมได้พายเรือไปในคลองหนองงูเห่าก็ไปพบเหี้ยตัวหนึ่งนะครับที่อยู่บนยอดเสาเลยนะครับถ้าเราไปดูที่คลิปได้เลยนะครับ ในคลองก็ตรงไปนะครับ แล้วก็มีหมาอยู่2-3ตัวอยู่บริเวณฝั่งสนามบินนะครับ ก็ไม่เห่าผมแล้วนะครับคงเห่าเครื่องบินจนเบื่อแล้วเห็นผมก็คงไม่เห่านะครับ เอาแล้วครับ คลองก็มุ่งไปทางทิศใต้ค่อนข้างจะเป็นแนวตรงมีลักษณะโค้งบ้างเล็กน้อย ทั้งซ้ายทั้งขวามีเสากินรีตลอดแนวของสนามบินเลยนะครับ นี่คือหอบังคับการบินผมเรียกว่าหอบังคับการบินแล้วก็แล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่ทราบว่า ทางศัพท์ทางเฉพาะเขาเรียกว่าอะไรหอนี้เป็นหอที่สูงที่สุดของสนามบินสุวรรณภูมิและหอเนี่ยนะครับตั้งเอียงชิดนะครับไม่ใช่เอียงนะตั้งมาทางด้านทางทิศตะวันตกนะครับ นะ แล้วเครื่องบินจะขึ้นทางด้านนู้นนะครับด้านทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นเวลาผมพายเรือในคลองหนองงูเห่านั้นจะไม่ค่อยเห็นหอนี่แหละครับเห็นแต่ไกลๆนะครับแต่พอมาพายเรือด้านทิศตะวันตกของสนามบินก็จะเห็นชัดเจน นะครับแล้วก็พายไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านฝั่งขวา ตัวเสาไฟกินรีก็ติดตั้งอยู่บน ตอม่อของทางเดินริมคลองนะครับทางด้านขวาซึ่งไม่ใช่เขตของสนามบินสุวรรณภูมิ คลองนี้นะครับประชาชนก็ยังใช้ได้อยู่นะครับวิ่งเรือไปวิ่งเรือมาอยู่ได้นะครับ ก็มีหอสัญญาณสีแดงอยู่ทางด้าน สนามบินนะครับแล้วก็ปลูกดอกไม้สีเหลืองทางด้านขวาก็มีอาคารเรียงกันไปนะครับนี่แหละครับเสาไฟกินรีทางด้านของสนามบินนั้นจะมีแท่นขึ้นมารับอย่างมั่นคงนะครับ ส่วนทางด้านของ ด้านขวามือที่ขณะที่ผมพายเรือไปนั้นตั้งอยู่บนทางเดินนะครับต้นไม้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือใบเขาเรียกว่าใบกระบือ7ตัวนะครับเป็นพืชสมุนไพรตำราแผนยาแผนไทยของประเทศไทยเหมือนกันนะครับนี่กระบือ7ตัวปัจจุบันก็นำมาใช้เป็นไม้ประดับเพราะว่า ใบด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเขียวแต่ท้องใบนั้นจะออกไปทางสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็ชำรุดเป็นนิดนึงครับหักลงมาแล้วนะครับ เอาละครับ ตามแนวทางด้านขวามือก็ยังมีผู้คนถือปืนยิงปลาเดินตะเวนยิงปลาอยู่นะครับทางนี้ก็กำลังหาฮะ กำลังเอาสวิงเล็กๆช้อนลงไปในบริเวณข้างคลอง ก็ถามว่าช้อนอะไรครับเขาก็ตอบว่าช้อนลูกปลากิมถามว่ามีปลากัดไหมครับเขาบอกไม่มีนะครับ ถ้าเห็นมันมีทางเดินอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอยู่ทางด้านขวามือนะครับไม่ใช่เขตของสนามบินนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สนามบินเขามีป้ายเตือนห้ามเข้านะครับ และเราก็พายในศาลาท่าน้ำทางด้านขวามือก็เป็นของอบต.ครับสร้างเอาไว้นะครับ พายเรือไปเรื่อยๆก็สวยดีนะครับน้ำสงบ ทางด้านซ้ายมือก็มีคนไปทอดแหนะครับ มีมาตะข่ายด้วยทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีหมาอีกแล้วครับมองผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครข้างในนะครับก็ไม่ได้เห่าอะไรนะครับก็ดีนะครับเราก็ใช้หมาไทยในการเฝ้าสนามบิน อยู่บริเวณด้านนี้ แต่ทางด้านในเข้าไปจะมีคลองอีกคลองนะครับคลองอีกชั้นหนึ่งครับคลองที่ผมพายเรือนี่เสมือนหนึ่งเป็นคูด้านนอกของสนามบินแต่มีด้านในอีกนะครับแล้วก็มีรั้วอีกนะครับ หมาเหล่านี้เข้าไปไม่ได้หรอกครับเพราะเขาดูแลมั่นคงนะครับและกว่าจะถึงสนามบินก็มีอีกหลายชั้นตรงนี้เป็นยอเคลื่อนที่ได้ มีถังขนาด200ลิตรหนุนอยู่แล้วก็มียออยู่ที่บริเวณด้านปลายด้านหน้าของยานพาหนะแบบนี้นะครับ นี่ครับทางด้านซ้ายก็มีการตกแต่งสวยงามมีมะม่วงมีต้นไม้ทางด้านขวามีต้นโพ3ต้นเรียงกันอยู่ แล้วก็มีกลุ่มไม้กลุ่มหนึ่งครับคราวนี้เกิดขัดแย้งกันนะครับทะเลาะกันนะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับไม่ทราบเพราะว่า ฟังภาษาไม่เป็นนะครับ เอาละครับ ก็สังเกตได้นะครับว่า2ตัวเนี่ยน่าจะเป็น ที่หันหน้ามาเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าถิ่นอีก2ตัวที่อยู่ริมคลองเนี่ยเอาหางตูดๆเนี่ยแสดงว่าเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างที่จะเพลี่ยงพล้ำนะครับ มีเรือ โป๊ะแล้วก็มีเอารถแมคโครลงไปในเรือ มีศาลเจ้ามีเรือของทางราชการ แล้วก็ทางด้านของบ้านฝั่งของขวาก็มีมะม่วงนะครับกำลังจะ ติดลูกแล้วลูกเล็กๆเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็บริเวณสนามบินก็พายไปเรื่อยๆวิวทิวทัศน์ของสนามบินก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็มี ชาวมงคนหนึ่งกำลังหมอบอยู่กับพื้นเลยครับจ้องปืนไปกำลังจะเล็งยิงปลานะครับเราก็เลยแอบถ่ายรูปนะครับด้านบนก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับสีเขียวๆไอ้สีน้ำเงินนะครับก็มีเรือยานพาหนะในการจับปลาเคลื่อนที่ยกยอเคลื่อนที่แล้วก็มีอาคาร อยู่ ความสูง 4-5 ชั้นอยู่ข้างหน้า บ้านนี้สวยนะครับมีรั้วนะครับเป็นบ้านน่าจะสร้างมานานแล้วนะครับ หน้าบ้านว่างเลยครับนะฮะ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆ ก็มีทางด้าน ขวามือโทษครับทางด้านซ้ายมือก็มีนกปากห่างขึ้นไปเกาะข้างบนเสานะครับ มีถังประปามีสะพานสีแดง นะครับข้ามชุมชนนะครับ โทษครับสะพานสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสะพานข้ามคลองแยกนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับสนามบินนะครับ เดี๋ยวจะสับสนนะครับแล้วก็พายเรือเข้าไปก็จะเจอสะพานพบสะพาน นะวิ่งเข้าไปทางด้านสนามบินจากทางด้านทิศตะวัน ออก ตะวันตกไปทางตะวันออกนะครับ ก็ เป็นสะพานขนาดใหญ่เราก็พายเรือไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้าน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็นสวนครัวลอยได้ โอ้โหตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ต้องไปซื้อผักที่ไหนเลยนะครับทุกอย่างเก็บได้จากตรงนี้เลยนะครับมีสองจุดนะครับเลยไปก็จะเป็นที่เลี้ยงปลานะครับผ่านไปเรื่อยๆนะครับขณะนั้นมีเครื่องบินกำลังลงนะครับเห็นไหมฮะช่วงนี้เป็นเครื่องบินลงเพราะผมได้เลยมาทางด้านทิศใต้แล้วได้เลยจากของครับการบินซึ่งปกติจะอยู่ตรงกลางสนามบินอันนี้เลยมาแล้วถ้าเลยมาแล้วก็ทางด้านทิศใต้ก็เป็นจุดที่เครื่องบินลงนะครับ เป็นบ้านเรือนที่ปลูกสร้างมานานแล้วทางด้านของขวามียอนะครับเสากินรีก็คงยัง เรียงกันไปเรื่อยๆทั้งสองฝั่งของคลองลาดกระบัง นี่ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์ชุดใหญ่เลยนะครับ กองเรียงกันอยู่เป็นสีแสดสีแดงสีเขียวก็มีนะครับสนามแนวคลองเริ่มโค้งถ้าแนวคลองโค้งเมื่อไหร่สนามก็เริ่มโค้งเหมือนกันนะครับเขาทางด้านขวามือก็จะมีต้นไทรขนาดใหญ่นะครับต้นนี้น่าจะ ถ้าเป็นบ้านผมนะครับก็จะเอาไปปลูกเป็นบ้านเล็กๆอยู่ข้างบนเนี่ยได้มาเกือบ10หลังเลยนะครับ <coughs> นะเกือบ10หลังเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องบินลงมาอีกครับนะ เมื่อลงมาผมก็ถ่ายนะครับสนามบินเขาก็ตกแต่งสวยงามนะครับไม่ใช่รกทึบนะฮะก็โปร่งตาสะอาดสะอ้าน นะครับมียออยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็พายไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านขวาก็เป็นบ้านเรือนประชาชน ทางด้านซ้ายก็เป็นสนามบิน นะครับก็บริเวณในการติดตั้งของเขาก็ตั้งอยู่บนทางเดินนะครับ และจุดนี้แหละครับเป็นจุดของการสิ้นสุดสนามบินความยาวประมาณ10กิโลเมตร แล้วก็มาถึงทางสามแยกใช่ไหมครับถ้าไปตรงไปก็จะไปคลอง สำโรงแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางด้านของคลอง หนองงูเห่าถ้าจะพายไปก็พายไปได้ครับเขาไม่ได้ห้ามนะครับเพราะว่า เขตสนามบินนั้นก็อยู่ทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือก็เป็นสวนนะเป็นที่ดินของประชาชน เราพายไปตรงทางด้านซ้ายนี่ครับไปประมาณเกือบ3กิโลเมตรก็จะบรรจบกับคลองหนองงูเห่าซึ่งผมเคยพายไปแล้วเมื่อวันที่15พฤศจิกายนพ.ศ. 2565 นะครับ ดังนั้นผมก็เลยหันกลับนะครับพายไปทางด้าน ที่จะไป ทางคลองสำโรงตรงไปว่างั้นตรงไปทางทิศใต้ ผ่าน สะพานเมื่อสักครู่นี้แล้วก็จะมีสะพานอีกแล้วครับเป็นสะพานสีแดงข้ามคลอง นะครับ แล้วก็พายตรงไปทางด้านขวาโทษครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนคลองลาดกระบังก็แสดงว่าโรงเรียนนี้ก็สร้างมานานแล้วเพราะฉะนั้นแนวคลองลาดกระบังก็อยู่แนวนี้แหละครับไม่ไปไหนนะครับอาจจะมีตกแต่งบ้างพอสมควรนะครับเพราะมีการสร้างสนามบิน บ้านเรือนหลังนี้ขนาดใหญ่มากนะครับเป็นครอบครัวใหญ่มากนะครับในอดีตเมื่อ50 ปีแล้วบ้านหลังนี้จะต้องทำนาไม่ต่ำกว่า200 ไร่นะครับ เอาละครับ เราก็พายเรือไปทางด้านซ้ายมือก็จะมีท่อประปาขนานเป็นแนวไปกับทางเดินนะครับบนทางเดินสองฟากก็จะมีท่อโทษครับยังมีเสาไฟกินรีอยู่ด้านทั้งสองข้างเป็นสีทองสวยงามดีนะครับอันนี้ก็เป็นแนวของรากต้นไทร ที่มันทอดตัวไปตามแนวของเสานะครับ ของพื้นนะครับอันนี้เป็นสะพานรถยนต์ข้ามได้ เข้าใจว่าตรงบริเวณตรงนั้นเป็นเหล็กนะครับอาจจะชำรุดแล้วเหล็กมาเสริมนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ต้นจามจุรีขนาดใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายยังคงมีเสาไฟกินรีอยู่เรื่อยๆมีสะพานสีแดงอีกแล้วครับประมาณสัก500 เมตรครับก็จะมีสะพานแบบเนี้ยแบบเหมือนกันเลย แบบเดียวกันเลยสีแดงนะครับเป็นสะพานไม้ และเราก็มาถึงสะพานที่เป็นรถยนต์ข้ามได้มีท่อประปาสีฟ้าอยู่ด้านบนนะครับ เราลอดผ่านมาตรงนี้จะมียอสำหรับจับปลาเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะครับแล้วก็พายเรือ <coughs> ผ่านลอดใต้ยอไปเอากล้องถ่ายรูปถ่ายขึ้นไปก็สวยดีนะครับ ก็ถึงสะพานสีแดงอีกแล้วนะครับแล้วเราก็พายลอดทางด้านซ้ายมือก็จะมีต้นไทรขนาดใหญ่ ทางด้านขวามือ ก็เป็นทางเดินนะครับไปเรื่อยๆนะครับทางด้านขวามือก็มีกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าประมาณสักเกือบ10 ต้นนะครับออกลูกเป็นเครือเลยนะครับเครือหนึ่งก็มีน่าจะมีถึง 13-14 หวีนะครับ สะพานนะครับเหมือนกันครับเหมือนเดิมครับสะพานแต่ไม่ได้ทาสีแดงนะครับเสาต้นใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีศาลเจ้าอยู่ทางด้านฝั่งขวาแล้วก็ถึงสะพานอีกแล้วครับ และพ้นสะพานไปนะครับ ก็ ถึงบริเวณถนนบางนาตราดนะครับมีทางด่วนสูงๆอยู่ด้านบนเราพายเรือเข้าไปใกล้ๆนะครับทางด้านซ้ายขวาก็ยังมีทางเดินนะครับ จากนั้นก็ถึงบริเวณ ตลาดริมคลอง ลาดกระบังนะครับพอบอกตลาดริมคลองลาดกระบังเนี่ยนะครับตรงนี้มันใกล้บางนาตราดแล้วติดกับถนนบางนาตราดเลยนะครับซึ่งความจริงคลองลาดกระบังเนี่ยมันห่างจากจุดเนี้ยวัดลาดกระบังห่างจากจุดเนี้ยไปประมาณ13 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมพายเรือตามคลองลาดกระบังซึ่งมีความยาวอยู่ที่ประมาณ16 กิโลเมตรนะครับ ผมก็พายเรือลอดใต้ถนนบางนาตราด ซึ่งด้านล่างนี้ก็จะเป็นรถที่วิ่งกันธรรมดาด้านบนก็จะเป็นทางด่วนนะครับ ซึ่งถนนสะพานบางนาถนนบางนาตราดนั้นเป็นถนนที่กว้างมากเลยนะครับ นี่คือโครงสร้างของทางด่วนด้านบนยกระดับขึ้นไปนะครับ ทางซ้ายทางขวานะครับผมก็ถ่ายให้ดูทางซ้ายทางขวา ถ้าเราไปทางขวาเราก็เข้าไปกรุงเทพถ้าไปทางซ้ายเราก็ไปทางด้านของจังหวัดชลบุรี เราลอดใต้สะพานมาแล้วก็มีอาคารใหญ่ๆทั้งสองข้างเลยนะครับทางด้านขวาก็เป็นลักษณะของ ห้างสรรพสินค้านะครับมีท่าเรือนะครับ ท่ามาร์เก็ต วิลล่านะครับ เป็นหมู่บ้านแล้วก็ศูนย์การค้าด้วยนะครับแล้วก็พายเรือไป คลองก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ทั้งสองฝั่งฟาก นะครับเราก็เห็นบ้านหลังหนึ่งนะครับโอ้โหปลูกต้น เฟื่องฟ้าไว้อย่างสวยเลยนะครับ อย่างสวยเลยเนี่ยช่วงนี้กำลังออกดอกนะครับแต่ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับจะออกดอกมากกว่านี้อีกนะครับเพราะดอกเฟื่องฟ้านั้นก็จะเก็บปุ๋ยเก็บอาหารเอาไว้ตอนหน้าฝนนะครับและจากนั้นพอหน้าแล้งก็จะออกดอกดอกของดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยความจริงไม่ใช่ดอกนะครับมันเป็นใบ ที่มีการเปลี่ยนสีนะครับ มีหลายสีเลยนะครับช่วงนี้ ในช่วงนี้ที่กำลังทำผมกำลังพายเรืออยู่เนี่ยครับเป็นช่วงที่มีการขยาย พันธุ์เฟื่องฟ้ามากเลยครับแถวสัมพันธ์มีการปลูกต้นแม่พันธุ์แล้วก็ตัดเอาไปชำถามว่าเอาไปขายที่ไหนเขาบอกว่าเอาไปขายที่ตะวันออกกลางครับ ก็น่าจะเป็นซาอุนี่แหละครับเพราะว่าพืชพวกนี้นะครับ ทนแล้งดียิ่งแล้งยิ่งดอกสวยนะครับ เขาก็เอาขายไปนะครับเวลาขายไปเขาก็ แพ็คเอาไปชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องมีน้ำนะครับมันทนนะครับเอาละครับต่อมาก็เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้านี้ก็เรียกว่าศาลเจ้า บางพลีนะครับ มีป้ายชื่อมีป้ายชื่อศาลเจ้าอยู่ด้านหน้านะครับสีแดงเลยนะครับ และบริเวณด้านหน้านี่เขาทำเป็นเขื่อนกั้นตลิ่งพังโดยใช้วงกลมแล้ววงส้วมนะครับวางแล้วก็มีการเทปูนดักเป็นบล็อกเอาไว้ทางข้างๆนะครับ ก็เป็นแนวความคิดที่ดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็ได้นำ ภาพถ่ายของแนวความคิดและการกระทำของ ชุมชนต่างๆเอามาเผยแพร่เพื่อจะเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะครับ เราพายไปก็มีต้นไม้สองฝั่งฟากเลยนะครับ เป็นสะพานเข้าหมู่บ้านนะครับสะพานสีเขียว แล้วก็มีทางเดินทั้งซ้ายทั้งขวา ก็มีศาลเจ้าและมีกองตู้คอนเทนเนอร์อยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยต้นไทรขนาดใหญ่ เราคงพายเรือตรงไปเรื่อยๆมุ่งไปทางคลอง สำโรง มีต้นตาลหนึ่งต้นเราไม่เคยเห็นต้นตาลในคลองนี้เลยนะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนเรียงกันไปมียอ แล้วก็มีเครื่องบินอีกลำหนึ่งครับกำลังลงนะครับกำลังลง ฝั่งด้านซ้ายก็มีทางเดิน ด้านขวาก็มีบ้านสีฟ้าสองหลังเรียงๆกันอยู่นะครับและตรงนี้ก็เป็นพุทราป่า ซึ่งผมไม่ค่อยได้เคยเห็นแล้วตอนนี้พุทราป่า พวกนี้ก็เป็นพุทราที่เป็นพุทราพื้นเมืองมีรสเปรี้ยวนะครับ จะกินได้ก็ต่อเมื่อมันสุกนะครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยมกินกันเท่าไหร่นักนะครับ วิธีการเก็บก็คือเขาเขย่าต้นให้มันหล่นลงมาในน้ำแล้วเก็บเอาไปโดยเฉพาะลูกที่มันแก่ๆเนี่ยเอาไปตากแดด แล้วให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมน้ำตาลคล้ายๆพุทราจีนแต่ไม่ใช่พุทราจีนนะครับ จะออกมีรสเปรี้ยวๆเอาไปใส่น้ำแข็งทานตอนเด็กๆก็อร่อยดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองนะครับเราใกล้ถึงคลอง เข้าไปทุกขณะแล้วนะครับเราก็พายเรือลอดไป แล้วเราก็มาถึง ต้นเฟื่องฟ้าโดยเฉพาะต้นหนึ่งที่เป็นใบด่างนะครับเป็นใบด่างแล้วดอกเป็นสีส้มปูนๆนะฮะ ตัวนี้หายากมากผมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับก็เลยให้เห็นไว้นะครับ แล้วก็พายลอดใต้สะพานสีแดงมีบ้านไม้สองชั้นสีแดงทาน้ำมันทาไม้ไว้อย่างดีเลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าบ้านสามห้องนะครับมี3ห้องนะครับ แล้วก็มีเรือสำปั้นจ้างต่อเนื่องด้วยเรือมาดขุด นะครับอยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวาไปร้าน โกเซียนก๋วยจับน้ำข้นริมคลอง ก็ทั้งสองคลองครับริมคลองอะไรครับริมคลอง ตรงนี้เขาเรียกริมคลองบาง ลาดกระบังหรือเปล่านะครับหรือเปลี่ยนชื่อไปแล้วขณะเดียวกันก็ไปคลองนึงก็คือคลองสำโรงนะครับ เราก็พายเรือลอดใต้ สะพานสีเขียวสะพานสีเขียวนี่จะดูโครงสร้างนะครับเป็นสะพานเหล็กนะครับมีการแตกแรงมีการ ปรับแรงนะฮะตัวโค้งข้างล่างก็รับแรงตัวบนก็มีเสาลงมาตั้งบนตัวโค้งนะครับอันนี้ก็สามารถไปเรียนในเชิงกลศาสตร์ได้เลยนะครับ เราก็พายเรือที่ขวางหน้าอยู่เรานั้นขวางหน้าทางซ้ายทางขวานี่คือคลองสำโรงนะครับ และที่ด้านหน้านั้นก็เป็นอาคาร ที่เขามีการตกแต่งนะครับเป็นศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมตลาดโบราณบางพลีเทศบาลตำบลบางพลี บางพลีวิถีถิ่นวิถีไทยอ้าวแล้วครับนะฮะ ถ้าเราไปทางซ้ายนะครับเราบางพลีนี้นะครับถ้าเราไปทางซ้ายนะทางซ้ายนะครับเราก็จะไปตามคลองสำโรง ไปออกที่ประตูน้ำปากคลองสำโรง ซึ่งอยู่บริเวณติดกับอำเภอบางปะกงแต่อำเภอบางปะกงตั้งอยู่ที่ท่าสะอ้านนะครับ อำเภอใหม่ตั้งอยู่ท่าสะอ้านและเป็นคลองตรงมานะครับ จากทางด้านของบางปะกงก็เข้ามาบางบ่อ แล้วก็มาบางพลีจุดนี้แหละครับแล้วก็ไปทางขวา ผ่านทางด้านของวัดด่านไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมได้พายเรือไปแล้วนะครับและจะทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยพายเรือเข้าไปในคลองสำโรงเป็นการพายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคยพายในคลองสำโรงตลอดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ก็พายเพื่อที่จะไปเอาเรือขึ้นที่วัดบางพลี นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไป บรรยากาศก็เลี้ยวขวาก็พบเจดีย์องค์ใหญ่เลยครับของวัดบางพลี นะครับ แล้วเราก็พายเรือไป เมื่อสักครู่นี้ครับเราผ่าน ตลาดบางพลีมานะครับตลาดเก่าตลาดน้ำนะครับเอาละครับผมก็เลยไม่ได้ไปถ่ายอะไรมากเพราะว่าผมได้ทำคลิปบางพลีไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยถ่ายบ้านหลังสีแดงนี้นะครับแล้วก็ถึงเทศบาลบางพลีตำบลบางพลี นี่คือเทศบาลตำบลบางพลีที่ตั้งเขานะครับอยู่ทางขวามืออันนี้ไม่ใช่คลองลาดกระบังแล้วนะครับอันนี้เป็นคลองนี้เป็นคลองบางสำโรงแล้ว แล้วก็เลยไปก็ไปถึงอำเภอบางพลี ก็ถึงวัดนะครับ เราก็เลย เอาเรือขึ้นที่บริเวณหน้าวัด นะครับ ที่หน้าวัดเนี่ยนะครับเอาเรือขึ้นไว้บนใต้ต้นโพ และจากนั้นผมก็ไปเอารถที่จอดอยู่ที่วัด ลาดกระบัง ซึ่งห่างจากจุดเนี้ยไปประมาณ 15-16 กิโลเมตรนะครับ โดยนั่งรถแท็กซี่ไป เป็นทางนะครับจาก ทางถนนรถนะครับทางรถยนต์นะครับจากบางพลีเนี่ยเขาจะมีเส้นทางบางพลีลาดกระบังใช่ไหมครับนั่นแหละครับเส้นทางบางพลีลาดกระบังนั้นนะมันจะเป็นแนวเดียวกันกับคลองเลยครับห่างจากคลองเนี่ยประมาณไม่เกิน300 เมตรนะครับขนานคู่กันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นความยาวของถนนกับความยาวของคลองก็พอๆกันนะครับ และ ไปถึงลาดกระบังเสร็จใช่ไหมครับก็เลี้ยว ขวา แล้วก็ ถึงวัดลาดกระบังแต่ต้องเดินข้ามไปนะครับก็เป็นอันว่าวันนี้เราได้พายเรือตามคลองลาดกระบังตั้งแต่บริเวณหน้าวัดลาดกระบังมาออกที่คลองสำโรงและมาขึ้นที่วัดบางพลี นะครับเป็นระยะทางประมาณทั้งหมดก็16 กิโลเมตรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ได้รับชมรับฟังและติดตามมาโดยตลอดขอบคุณมากนะครับ